สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้อมมาเก็บเห็ดมันปูนะคะ อยู่ใกล้ๆ บ้านนี่ล่ะค่ะ แปนเอิดเติดนะคะ น้องเพิ่นมาเห็นไว้ น้องสาวก็เลยบอกว่า "ป่ะ ไปเก็บเห็ดมาแกงกัน" ว่าซั้น เพิ่นเข้ามาแล้วรอบหนึ่งนะคะ มันเป็นอยู่ป่านอกๆ นี่ค่ะ ใกล้ๆ บ้านนะคะ เอากรรไกรไปตัดเอาแป๊บเดียวค่ะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็ได้มาแกง เห็ดดอกคำนะคะ อยู่บ้านเอิ้น หรือว่าอาจจะทั่วไปอาจจะเรียกเห็ดมันปูนะคะ เอามาผัดกับไข่ก็อร่อยนะคะ ผัดใส่กับน้ำมันหอย หรือเอามาหมกใส่ไข่ก็แซ่บดีคือกันค่ะ เฮาได้มาเฮาก็เอามาล้างน้ำดีๆ นะคะ แต่มื้อนี้ป้อมจะเอามาแกงใส่ผักติ้วนะคะ กะแวะเก็บผักติ้วนะคะ กับเอาตะไคร้มาจักหน่อยหนึ่งนะคะ กะก่อนอื่นเฮาไปล้างเห็ดกันเลยค่ะ นะคะ เวลาเฮาจะล้างเห็ด เฮาก็เอาเห็ดนี่ไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ จักครึ่งชั่วโมงเนาะ กะล้างหลายๆ รอบเลยค่ะ ล้างจนแบบว่าพวกเศษดินเศษหยังมันสะอาดน่ะนะคะ ป้อมล้างห้าหกรอบนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาล้างบ่สะอาดนี่ เวลากินถ้าเกิดมันสากๆ นี่ก็คือแบบบ่แซ่บนะคะ ก็ล้างให้สะอาดแล้ว เฮาก็จั่งค่อยเอาไปพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ป้อมก็มาเก็บพริกนะคะ จะไปโขลกเครื่องแกงนะคะ กะป้อมจะใส่พริกนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็โขลกนะคะ โขลกกะเฮาบ่ต้องโขลกให้มันแบบละเอียดมากนะคะ โขลกให้มันหยาบๆ นะคะ พริกนี่ก็ปลูกไว้เองนะคะ สองสามกระถางนะคะ ใช้ผงชูรสกับน้ำซาวข้าวรดนะคะ กะเก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ นะคะ ดอกไม้กะออกดอกทั้งปีนะคะ ชอบผงชูรสกับน้ำซาวข้าว ก่อนอื่นเฮามาติดเตานะคะ ครัวไทบ้านของป้อมนะคะ เป็นครัวเปิดนะคะ กะเฮ็ดแนวกินกะส่วนมากจะใช้ถ่านใช้ฟืนนะคะ ป้อมจะบ่ค่อยใช้แก๊สนะคะ ใช้ถ่านใช้ฟืนก็จะประหยัดแก๊สดีนะคะ แล้วก็รวดเร็วทันใจนะคะ ตอนนี้ป้อมกะเป็นโปรเฟสชันนอลด้านการจุดไฟนะคะ เพราะว่าเฮาจะมีขี้ต้ายนะคะ แล้วก็เอาฟืนน้อยๆ อ่อยขึ้นนะคะ มันจะติดเร็วนะคะ เวลาเจียวไข่ เวลาต้มมาม่า หรือว่าต้มกาแฟนะคะ ก็จะใช้เตาฟืนนะคะ กะไล่มอดไล่แมงไล่ยุงนำนะคะ ยามเช้ายามแลงป้อมจะมักจุดไฟนะคะ ให้มันมีควันนะคะ เพราะว่าเฮาอยู่บ้านทุ่งบ้านสวน ใช้ขี้ต้ายแบบนี้นะคะ จะจุดติดง่ายค่ะ กะครัวไทบ้านนะคะ หลังจากที่เฮาติดเตาแล้วแล้ว เฮาก็ตั้งน้ำรอนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วไปโขลกเครื่องแกงกันเลยค่ะ โขลกเครื่องแกงก็ง่ายๆ นะคะ แกงเห็ดใครๆ ก็คงจะแกงเป็นนะคะ มื้อนี้ป้อมจะแกง ป้อมก็เลยอัดคลิปสักหน่อยนะคะ เอาตะไคร้มาหั่นนะคะ เอาตะไคร้แค่สองหัวนะคะ แล้วก็หอมแดงประมาณห้าหกหัว แล้วก็ใส่พริกไปเจ็ดแปดเม็ดนะคะ หั่นแล้วก็โขลกไอ้ท่อนปลายๆ ของตะไคร้นะคะ เฮาก็จะบ่เอา เฮาก็จะสับเป็นท่อนๆ นะคะ โยนลงหม้อไปเลยนะคะ กะเฮ็ดแบบง่ายๆ นะคะ กินง่ายอยู่ง่าย วิถีพอเพียงนะคะ ชีวิตแบบบ้านๆ นะคะ อยู่กับท้องไร่ท้องนา อยู่กับสวน กับฮั้ว กับสวน กะโขลกนะคะ โขลกแต่พอหยาบนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก เหมือนเราโขลกพริกแกงส้มอิหยังจั่งซี้นะคะ โขลกแบบแค่หยาบๆ พอนะคะ ให้แบบตะไคร้มันหอมๆ พริกมันแบบเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็หอมแดงมันก็จะแตก มีกลิ่นหอมแดงนะคะ แล้วก็เอาใส่หม้อไปเลยนะคะ ใส่เครื่องแกงพวกนี้ก่อน แล้วเวลาเราจะใส่เห็ดนี่ เราต้องให้น้ำเดือดจัดๆ นะคะ ค่อยเอาเห็ดลงไปค่ะ เห็ดนี่ถ้าตั้งเตาแก๊สนี่ใช้เวลาโดนนะคะ เป็นชั่วโมงนะคะ ย้านเบื่อเห็ดนะคะ ป้อมต้มเป็น 1 ชั่วโมงเลยนะคะ ให้น้ำมันจนแห้งขอดลงไปอะนะคะ เพราะว่ามันมีเห็ดสามปีนะคะ เห็ดสารพัดเลยรวมกัน เห็ดระโงก เห็ดก่อ เห็ดดิน เห็ดไค เห็ดมันปูนะคะ แกงเห็ดรวมมิตรนะคะ กะแซ่บดีนะคะ มีเห็ดเผิ้งนำค่ะพี่น้อง กรุบกรับอร่อยนะคะ กะวิถีชีวิตบ้านๆ ค่ะ ช่วงนี้เห็ดออกหลาย ฝนตกชุกนะคะ ทางใดน้ำท่วมกะเอาใจช่วยนะคะ ขอให้น้ำลดไวๆ ค่ะ แล้วเราก็มาล้างผักติ้ว ผักติ้วนี่ก็ออกรสเปรี้ยวนะคะ กินกับเมี่ยงก็แซ่บค่ะพี่น้อง แล้วเราก็ปรุงรสด้วยผงชูรส ผงรสดีนะคะ แล้วแต่ใส่ น้ำปลาป้อมใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ แกงเห็ดนี่ใส่น้ำปลาร้าไปครึ่งกระบวยนะคะ ถ้าขาดเค็ม ขาดอิหยัง เราก็ค่อยมาชิมแล้วเติมเอานะคะ น้ำเดือดๆ เรากะว่าเราจะปรุง เราจะเอาหม้อลงอะนะ เราก็โยนผักติ้วลงไปเลยค่ะ แค่นี้เราก็ตักเสิร์ฟได้ กะแซ่บนัวเลยค่ะ นะคะ กะมาชิมเบิ่งนะคะ เชฟปอมนะคะ เชฟปอมชิม กะจักแซ่บรึบ่แซ่บค่ะพี่น้อง
<laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ถ้ามักคลิปป้อมกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ้านสวนเฮือนฮักแฮงนะคะ บ๊ายบาย